สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่กับโครงการระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็นำเสนอในเรื่องของการแปลงกระแสไฟฟ้าจากแสงแดดนะครับ มาเป็นพลังงานไฟฟ้าใช้สูบน้ำนะครับ ใช้เป็นมอเตอร์ขนาด 5 กิโลวัตต์นะครับ เป็นมอเตอร์ชนิด multi-stage แนวตั้งนะครับ สูบน้ำจากแหล่งน้ำนะครับ สูบน้ำจากแหล่งน้ำนะครับ เหมือนเดิมนะครับ สูบขึ้นหอแท้งน้ำรูปชงแชมเปญนะครับ หอถังสูงนะฮะนะครับ แล้วกระจายน้ำไปพื้นที่โดยรอบข้างนะครับ เป็นระยะทาง 2 กิโลเมตรนะครับ พื้นที่โดยรอบเป็นพื้นที่ปลูกข้าวนะครับ จุดที่ปล่อยน้ำนะครับทำเป็นจุดนะฮะป้ายชื่อโครงการนะฮะส่งมอบงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหล่งน้ำในประเทศไทยนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะโครงการนี้เป็นประโยชน์มากเลยครับสำหรับเกษตรกรนะครับ ผู้ที่ต้องการน้ำนะครับ เพื่อเอาไปหล่อเลี้ยงนะฮะสิ่งที่มีชีวิตพืชผักนะฮะหรือว่าสัตว์เลี้ยงนะฮะ ครับ คลิปนี้นะครับผมก็อยากนำเสนอในเรื่องของนะฮะ ในรูปแบบของการ ใช้พลังงานจากแสงแดดให้เป็นไฟฟ้านะครับ เป็นพลังงานฟรีนะฮะ ประโยชน์ของไฟฟ้าที่ธรรมชาตินะฮะสร้างสรรค์มาให้ พวกเรานะฮะ เราจะสังเกตโดยรอบข้างนะครับ เป็นพื้นที่ของ เกษตรกรที่ปลูกข้าวนะครับ น้ำคือ หัวใจหลักเลยนะครับที่ขาดไม่ได้ครับ จึงได้ริเริ่มมีโครงการดีๆนะครับขึ้นมาเพื่อประโยชน์ของชาวบ้านโดยแท้จริงนะครับ สุดท้ายนี้ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะฮะ เข้ามารับชมและ กด ให้กำลังใจ นะครับ ขอบพระคุณน้ำใจทุกท่านด้วยนะครับที่ติดตาม สำหรับวันนี้นะครับก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ